ดีค่ะกลับมาอยู่น้องกล้วยหอมค่ะ แม่ค่ะดูค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจรอพ่อค่ะพ่อเลิกงานแล้วค่ะ กอดเพื่อนและเตรียมตัวออกเดินทางค่ะแม่ค่ะกลับที่นอนค่ะกลับที่พัก เด็กอยากออกมาเล่นข้างนอกแล้วค่ะแม่ พ่อเร็วๆหน่อยพ่อพ่อเร็วๆหน่อยวัยรุ่นใจร้อนพ่อ จะพาจะพาเพื่อนมาเองเลยบอลูก มาแล้วค่ะ จะถึงที่นอนไหม เอาไปหาทางน้ำก่อน เฮ้ <laughs> slow slow บูทำไมทำไมอ่างน้ำมันเยอะแยะแท้ ขาขาอยู่อ่างนี้ค่ะ แต่ว่าตัวอยู่อ่างนู้นค่ะ ไอ อ่ะล้างขาล้างตัวค่ะ โอ้ <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคค่ะ หนูหนูแบนหมดแล้วเนี่ยแอบสังเกตดูค่ะ ดูค่ะ ดูอ้าวอ้าวหอมหักหัก หักแน่หักแน่ อู้ อู้ หักแน่หักแน่ค่ะ เอ้าเอ้า อู้วันนี้โชว์พลังค่ะแม่ โอ้ยอะดูขาดูขากับตัวค่ะ เจอแมวอะเจอแมว <laughs> หมาเจอแมว <laughs> โอ้ช้างเจอแมวค่ะ ฝั่งนู้นเฮงเฮงค่ะฝั่งนี้หอมหอมค่ะ เอาเอากลัวกลัวแมวแย่งเพื่อนนะ <laughs> มีการเอาเพื่อนหลบอีกอ่า โอ้ยอย่าเอาของหอมนะ หอมบอกอย่าเอาของหอมนะเฮงเฮงอย่าเอาของหอมนะเดี๋ยวค่ะแมวอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ส่วนทางนี้ลงอ่างอยู่ค่ะนี่ ดูมุดล้างหน้าล้างตัวก่อนค่ะแม่ก่อนจะเข้านอนค่ะ โอ้มีเพื่อนนะเพื่อนลงไปแล้ว เออโดดลงเลยค่ะ อ่ะเพื่อน เพื่อนมันเกะกะ เกะกะ เกะกะ เพื่อนออกไปอยู่ข้างนอกไป เกะกะแค่หอมคนเดียวก็เต็มแล้ว แค่หอมคนเดียวก็เต็มแล้วค่ะ ไปไหนไปไหน จะไปหาแม่วันนู้นจะเป็นแม่ของน้องกล้วยหอมค่ะ ส่วนส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่รักกับแม่แม่ของน้องค่ะอยู่ฝั่งนู้นค่ะไม่ได้อยู่ไกลกันค่ะเออแม่รักก็อาบน้ำปะแป้งก่อนค่ะ จะได้สวยๆ